เธอสวัสดีค่ะ ทายซิว่าพี่เป้อยู่ที่ไหน เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ดังมากค่ะกะเพราหมูตุ๋นนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีของแถมอะไรรู้ไหมคะเนี่ย คือเดิมปกตินะคะ พี่เป้ก็เป็นหมูตุ๋นอยู่แล้ว เป็นคนที่พุงใหญ่อยู่แล้ว ถ้าใครอยากกินก็มากินด้วยกันนะสำหรับเอ่อใครที่ต้องการ ใครที่ต้องการพบพี่เป้นะ ต้อง inbox แล้วก็นัดกันล่วงหน้าก่อนนะคะ พี่เป้นะคะอยากจะโชว์ค่ะ อืม อร่อยมากเลยอะ อร่อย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  สำหรับคนที่ไม่กลัวอ้วนนะคะ แจ็คเขาเอิญว่าขนมอย่างเนี้ย อืม อร่อยอะค่ะ